เพิ่มลูกค้าประจำด้วยบัตรสะสมแต้ม การสร้างบัตรสะสมแต้มสามารถสร้างได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์และแอปพลิเคชัน การสร้างบัตรสะสมแต้มบนคอมพิวเตอร์ เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ manager dot line dot biz เริ่มโดยเข้าไปที่ บัตรสะสมแต้ม เมื่อเข้ามาครั้งแรก ระบบจะพาไปยังหน้าทำบัตรสะสมแต้มทันที แต่หากสร้างไว้แล้วให้กดที่เมนูตั้งค่า เริ่มจากกำหนดดีไซน์จากเทมเพลต สิบ แบบ กำหนดจำนวนแต้มทั้งหมดที่สามารถรับได้สูงสุด ห้าสิบ แต้ม กำหนดรางวัลหลักที่จะได้รับเมื่อสะสมแต้มครบทั้งบัตร โดยมักเป็นรางวัลใหญ่ กำหนดรางวัลเสริมที่จะได้รับตามแต้มที่กำหนดไว้ระหว่างทางก่อนไปถึงรางวัลใหญ่ อาจเป็นส่วนลดหรือของแถมเล็กๆน้อยๆก็ได้ กำหนดอายุใช้งานของบัตร กำหนดข้อจำกัดการได้รับแต้มตามความเหมาะสม อธิบายเงื่อนไขการแจกแต้มในช่องหมายเหตุให้ครบถ้วน เสร็จแล้วเลือกบันทึกแล้วเปิดใช้บัตร หากต้องการสร้างเพียงบัตรเดียว หรือเลือกบันทึกทำบัตรพรีเมียม เพื่อสร้างบัตรอีกใบ โดยลูกค้าจะสามารถสะสมบัตรอีกใบได้ ก็ต่อเมื่อสะสมบัตรใบแรกครบแล้ว เมื่อสร้างบัตรสะสมแต้มแล้ว ก็ได้เวลาแจกแต้มให้ลูกค้า โดยแจกได้ง่ายๆ แค่สแกน คิว อาร์ Code ลูกค้าก็ได้แต้มไปเลย โดยสามารถเลือกให้สแกนจาก คิว อาร์ Code บนมือถือ หรือปริ้นเก็บไว้ที่ร้านก็ได้ ถ้าแจกจากมือถือ สามารถเข้าไปที่แอป Line Official Account แล้วเลือกบัตรสะสมแต้ม ตรงเมนูการแจกแต้ม เลือกแสดง คิว อาร์ Code บนสมาร์ทโฟน คิว อาร์ Code นี้จะใช้งานได้เพียงครั้งเดียว หากต้องการสแกนอีกครั้ง ให้กดที่ คิว อาร์ Code เพื่อเปลี่ยนเป็นอันใหม่ แต่ คิว อาร์ Code แบบพิมพ์ หรือแบบที่ปริ้นออกมาจะสามารถสแกนได้หลายครั้ง สามารถสร้าง คิว อาร์ Code แบบปริ้นได้ โดยคลิกที่เมนู คิว อาร์ Code สำหรับพิมพ์ คลิกสร้างใหม่ ตั้งค่าชื่อ คิว อาร์ Code เลือกแต้มที่ใช้แจกในแต่ละครั้ง กำหนดอายุการใช้งาน จำกัดที่ตั้งในการใช้งาน คิว อาร์ Code โดยสามารถเลือกให้รับแต้มเฉพาะภายในบริเวณ สามร้อย เมตรจากร้านค้าได้ และสามารถกำหนดข้อจำกัดในการรับแต้ม เสร็จแล้วเลือกบันทึกแล้วแสดงไฟล์ การสร้างบัตรสะสมแต้มผ่านมือถือ การสร้างบัตรสะสมแต้มบนมือถือ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line Official Account เลือกเมนูบัตรสะสมแต้ม เลือกทำบัตรสะสมแต้ม กดปุ่มทำบัตรสะสมแต้ม เริ่มจากกำหนดดีไซน์จากเทมเพลต สิบ แบบ กำหนดจำนวนแต้มทั้งหมดที่สามารถรับได้สูงสุด ห้าสิบ แต้ม กำหนดรางวัลหลักที่จะได้รับเมื่อสะสมแต้มครบ กำหนดรางวัลเสริมที่จะได้รับตามแต้มที่กำหนดไว้ระหว่างทาง กำหนดอายุใช้งานของบัตร กำหนดข้อจำกัดการได้รับแต้มตามความเหมาะสม อธิบายเงื่อนไขในช่องหมายเหตุให้ครบถ้วน เพียงเท่านี้การสร้างบัตรสะสมแต้มก็เสร็จแล้ว สามารถเลือกแจกแต้มทั้งผ่านมือถือ หรือแบบพิมพ์ก็ได้ โดยลูกค้าจะได้รับแต้มผ่านการสแกน คิว อาร์ Code เมื่อสร้างบัตรสะสมแต้มเสร็จแล้ว กลับเข้ามาที่เมนูสะสมแต้มเดิม จะเจอเมนูการแจกแต้ม สามารถเลือกแจกแต้มผ่านสมาร์ทโฟน หรือพิมพ์ คิว อาร์ Code เพื่อปริ้น คิว อาร์ Code ไว้ที่ร้าน เพื่อแจกแต้มก็ได้ เมื่อสร้าง คิว อาร์ Code แบบปริ้นเสร็จแล้ว จะต้องส่ง คิว อาร์ Code นั้นเข้าอีเมล เพื่อปริ้นและเริ่มใช้งาน ง่ายๆ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างลูกค้าประจำได้แล้ว ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Line Official Account Line for Business ดับเบิลยู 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 ดอท ไลน์บิซ ดอท คอม สแลช ที เอช สแกนเพื่อ แอด แอด ไลน์บิส ที เอช